สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้กวางจะมาอ่านพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมเนาะ โดยกวางจะไม่ได้แบ่งเป็นคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีคู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนสนใจในรายละเอียดเนาะ ก็สามารถไปติดตามได้ในคลิปประจำเดือนนะคะ ซึ่งกวางจะแปะไว้ใน จะแปะลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนะคะ แล้วก็ท้ายวิดีโอนี้เนาะให้เพื่อนๆนึกคำถามหรือว่าสิ่งที่สงสัยหรือว่าสิ่งที่อยากอยากรู้นะคะ ไว้ในใจหนึ่งคำถาม แล้วกวางจะเปิดไพ่นางฟ้าเนาะช่วยหาคำตอบให้นะคะ ซึ่งคำตอบนั้นเนี่ยก็อย่านำไปคิดเป็นจริงเป็นจังเนาะ เพราะว่า เอ่อในทุกๆการตัดสินใจเนี่ย อยากให้เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจเองเนาะ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ภาพรวมความรักความสัมพันธ์นะของของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูตัวของเขา ตัวของเพื่อนๆ แล้วก็ภาพรวมความรักความสัมพันธ์นะคะ โอเค มา เพื่อนๆได้ เจ็ดเหรียญ แปดถ้วยแล้ว แปดถ้วยแล้วก็เจ็ดถ้วย ส่วนของเขาได้ สามเหรียญ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็คามา เอ่อ ส่วนภาพรวมพลังงานความรักความสัมพันธ์ได้เลย Hangman Ten of Wands แล้วก็ Ten of Swords อืม ทำไมมันดูแบบ เอ่อ เป็นพลังงานที่หนักจังเลยอะ กวางจำได้ว่าตอนกวางอ่านของสัปดาห์ที่แล้วของเพื่อนๆชาวพฤษภ ไม่ใช่สิ ประจำเดือนมันก็ ก็ดูหนักหน่วงอยู่ อะ สำหรับเพื่อนๆนะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่นิ่งอะ แต่มันเป็นระยะของ ของคนสองคนที่พักเบรก ความสัมพันธ์นี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆ ไม่ใช่สถานการณ์นี้ก็ เอ่อ ก็ปิดคลิปนี้ไปเนาะ หรือว่าเป็นการดูเพื่อให้ได้แนวทาง หรือว่าได้มุมมองในการใช้ชีวิตแล้วก็ความรักและกัน โอเค มา มาต่อ ทีนี้ตอนนี้ความ ความรู้สึกว่าเพื่อนๆน่ะกำลัง เฝ้ารอ <laughs> เฝ้ารอเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือ คือเรากำลังยืนเฝ้ามองอดีตที่ผ่านมา สังเกตว่าเจ็ดเหรียญนะเป็นภาพของคนที่ไม่มี action คือไพ่ของเพื่อนๆน่ะไม่มีไพ่ action เลย เขาก็ไม่มีออกของเขามีไพ่ action หนึ่งใบ เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆอยากจะหยุดนิ่งแล้วก็หันกลับไปมองอดีตที่ผ่านมาค่ะว่าสิ่งที่เราทำในอดีตที่ผ่านมานั้นน่ะ มันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ เราอยากรู้ว่า เออ จากสิ่งที่เราทำอะ มันจะงอกเงยไปในทางไหนได้บ้าง ไพ่เจ็ดเหรียญมันเป็นไพ่ของคนที่ เคยลงมือลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ได้ทำอะไรมากก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนกับคนที่เฝ้ามองดูว่าให้สถานการณ์หรือว่าเรื่องราวที่มันเคยผ่านมา มันเป็นยังไง แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆอ่ะ มันเต็มไปด้วยความฟุ้งๆอยู่ในจินตนาการอ่ะ เออ มันเป็นไพ่ที่เต็มไปด้วยแบบความคิด การหยุดนิ่ง การคิด แล้วมันเป็นการคิดที่ฟุ้งด้วยนะ คือเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ที่ลองดูสังเกตว่าไอ้ตาคนเนี้ย คือมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วเห็นถ้วยแบบเจ็ดใบ ซึ่งในแต่ละใบอ่ะ ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่แตกต่าง คือก็รู้สึกว่าเพื่อนๆกำลังคิดหาทางอยู่ว่า เฮ้ จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ย เราจะเอายังไงดีวะ เราจะเดินหน้า หรือเราจะถอยหลัง หรือว่าเราจะอยู่เฉยๆ มันเหมือนมันเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่านในความคิดอะ แต่ถามว่ามี action อะไรไหม ก็ไม่มีอะ แต่ว่ามันเหมือนคนที่ยังไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง หรืออีกนัยนึงนะ มันอาจจะอ่านได้ว่าเพื่อนๆมีตัวเลือกหรือคนที่เข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์กับของเพื่อนๆในช่วงเนี้ยเยอะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามามีส่วนในความสัมพันธ์หลายคน ก็เลยทำให้ทำให้เพื่อนๆสับสนว่า เออ เราควรที่จะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์กับคนไหน อาจจะเป็นทั้งคนเก่าคนใหม่ หรือถ้าเพื่อนๆมีแค่คนใดคนหนึ่งในใจ มันก็มีความรู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะ ดำเนินสถานการณ์เนี้ยไปในทิศทางไหนดี เออ เราควรที่จะ ใช้ไม้นี้ดีไหม หรือเราควรที่จะหยุดนิ่งดีวะ หรือว่าเราควรที่จะ เอ่อ ทำแบบไหนดี เพื่อที่จะให้แบบ มันดีที่สุดในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่า คือกวางไม่รู้ว่า ก่อนหน้าเนี้ยเพื่อนๆน่ะเคยมีความรักความสัมพันธ์อะไรในอดีตหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนๆได้แปดถ้วยเป็นใบแรกเลย คือแปดถ้วยมันเป็นคนที่หันหลังให้กับสิ่งเก่า ซึ่งสิ่งเก่าสิ่งนี้มันอาจจะเป็นได้ทั้งความสัมพันธ์เก่า พฤติกรรมเก่า ความคิดเก่าๆ ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆน่ะเหมือนกับ มาเป็นเจ็ดเหรียญแล้วก็ มาย้อนดูสถานการณ์ว่า เอ๊ะ เรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบนี้ มันดำเนินมาแบบนี้เพราะอะไร แล้วก็ เราอยากที่จะละทิ้งสิ่งเก่าๆไว้ข้างหลัง แล้วก็ เดินหน้าไปโดยที่ อาจจะเป็นคนใหม่ หรืออาจจะเดินหน้าไปหาคนใหม่ หรืออาจจะเดินหน้าไปหาเรื่องราวใหม่ๆ อืม มันเป็น มันเป็นลักษณะของประมาณนี้ หรือถ้าเพื่อนๆเป็นชาวโสด มันก็จะเป็นคนโสดที่ เอ่อ มันเคยมีอดีต มันเคยมีเรื่องราว ที่เป็น history มาก่อน ทีนี้เรา เรา เราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะทำยังไงกับเรื่องเหล่านั้น เราจะทิ้งมันไว้ตรงนี้ หรือว่าเราจะเดินไปข้างหน้า หรือว่าเราจะยังไงดี เออ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจแล้วนะว่าจะเดินหันหลังให้กับสิ่งเก่า อืม แล้วก็เดินหน้าไปหาสิ่งใหม่ ซึ่ง กวางไม่แน่ใจนะว่าสิ่งเก่านั้นเป็นอะไร เพราะว่าในพลังงานแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันเนาะ โอเค ในส่วนของเขาได้อะไร เขาได้สามเหรียญ เอ่อ เจ็ดไม้เท้า แล้วก็คามา อืม กวางมีความรู้สึกนะ ว่า เอ่อ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันเป็น <chuckles> มันเป็นเหมือนแบบกงกรรมกงเกวียนอะ เออ กวางมีความรู้สึกว่าเขา คนคนเนี้ย คนฝั่งเนี้ย ตอนเนี้ยเขาหันไปสนใจเรื่อง คือเหมือนกับเขาไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์ เอ๊ย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ เขาหันไปสนใจไปโฟกัสเรื่องการงาน การเงิน เรื่องอื่น ๆ ในชีวิตของเขาแทน เพราะว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน กวางไม่ได้มองว่ามัน toxic หรอก แต่เขา แต่กวางมีความรู้สึกว่า เขารู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ในแบบที่เขาต้องการอะ เออ เขาอาจจะรู้สึกว่า เออ ที่เขาต้องมาเผชิญเรื่องแบบเนี้ย เพราะว่ามันเป็นกรรมของเขาแน่ ๆ เลย เออ เพราะไพ่ Karma มันเป็นไพ่แบบ เขาเรียกว่าไงดีอะ แล้วถ้าเราทำสิ่งไหน มันเป็น มันเป็นไพ่พิเศษสำหรับเฉพาะ deck นี้เลยเนาะ มันเป็นไพ่ที่บอกว่า มันเหมือนคนที่เริ่มมารู้ว่า เฮ้ย ที่ ที่เหตุการณ์มันเกิดแบบเนี้ย เพราะว่าเราอาจจะเคยทำสิ่งเนี้ยกับคนอื่นมาก่อน อะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นความรู้สึกประมาณเนี้ย แล้วก็ ก็มีความรู้สึกว่าเขา เหมือนตอนเนี้ยเขากำลังยืนหยัดต่อสู้เพื่อตัวเองอยู่อะ อืม ก็รู้สึกว่าไพ่ของคนฝั่งเนี้ย ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้ มันสลับกันได้ คนฝั่งเนี้ยรู้สึกว่ามันอยู่ในโหมด protection mode อะ คือโหมดที่ลุกขึ้นมายืนแบบเอาไม้กันเพื่อแบบปกป้อง ไม่ว่าจะปกป้องความรู้สึกของตัวเอง หรือปกป้องความสุขตัวเอง หรือปกป้องอะไรก็ตามอะที่เป็นของเราอะ เออ ความมีความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ย เออ ความรู้สึกของเขามันไม่ได้อยู่ใน มันไม่ได้อยู่ใน ในหน้าไพ่นี้แล้วอะ คือเขาไปโฟกัสที่ตัวเอง แล้วเขาก็รู้สึกว่า คือมันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์นี้อีกแล้วอะ อืม โอเค ภาพรวมความรักความสัมพันธ์ได้อะไร ได้ Hangman สิบ ดาบ แล้วก็ สิบ ไม้ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะ ก่อนหน้าเนี้ยมันน่าจะมีเรื่องราวที่แบบย่ำแย่มาแน่ๆ มันต้อง มันต้องเป็นเหตุการณ์ที่ถ้าไม่ใช่ย่ำแย่จากสถานการณ์นี้ เพื่อนๆก็น่าจะเคยย่ำแย่มาจากสถานการณ์เก่า เพราะว่ามันได้ทั้ง สิบ ไม้ที่เป็นเรื่องที่มันหนักหนาสาหัสมาก คือมันเป็นภาระทั้งทางกายทางใจ มันบั่นทอนทั้งความรู้สึก มันส่งผลกระทบต่อชีวิตทำให้เราไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน อะไรแบบเนี้ย มัน มัน มันเป็นสิ่งที่มันหนักอึ้ง ที่ ที่ทั้งสองคนน่ะ ก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่งนะ มันทั้งสองคนที่แบกไว้ ทีเนี้ยแล้วมันก็เป็น สิบ ดาบ คือมันรู้สึกว่า ก็ถึงได้บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันแยกออกจากกันไปแล้ว มันจบไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยัง แต่เพื่อน กอง กวางมีความรู้สึกว่าคนฝั่งเนี้ย เขา เขาไม่ได้มองมาที่ความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่าคนฝั่งนี้นะ ยังมองมาที่ความสัมพันธ์นี้ แล้วก็รู้สึกว่า มันยังมีความรู้สึกเสียดายบางอย่าง แต่ว่าก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะ อืม คือหมายถึงว่า ก็จะอาจจะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่มันก็ยังมีบางส่วนในจิตใจที่ก็ยังแบบ อืม จะดีไหมนะ หรืออะไรแบบเนี้ย แต่คนฝั่งเนี้ยไม่เลย คนฝั่งเนี้ยคือ คือไม่ได้ ไม่ได้มองความสัมพันธ์นี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีความรู้สึกว่า เออ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย อะไรที่มันเคยเจ็บ อะไรที่มันเคยหนักอะ กวางรู้สึกว่ามันกำลังจะหมดไป เพราะว่าหมายเลขสิบมันเป็นหมายเลขสุดท้ายแล้วอะ คือถ้ามันเคยหนักมากๆ หรือมันเคยเจ็บมากๆ มันก็กำลังจะจบลง เพราะกวางมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คนสองคนน่ะ เหมือนกำลัง เยียวยาจากเรื่องที่มันแบบรุนแรงมากๆ อืม มันไอ้คำว่ารุนแรงเนี่ยมันคือรุนแรงต่อความรู้สึกมากๆ แล้วก็กวางมีความรู้สึกว่าทั้งคู่อะนะ ก็จะรู้ ก็จะเหมือนกับว่าพอได้แยกหาย แยกห่างกันไปอะ มันจะทำให้เราได้เห็นมุมมองที่แตกต่างออกไปจากตอนที่เราเคยอยู่ด้วยกันน่ะ ถ้าตอนที่มันเคยยังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันน่ะ มันเคยทะเลาะกัน หรือมันเคยมีเรื่องราวที่แบบแย่ๆ หรือมันไม่เข้าใจทีเนี้ยพอถึงจุดที่มันแยกห่างอะ กวางว่าคนสองคนจะเริ่มเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็เริ่มเข้าใจเหตุการณ์มากขึ้น แล้วก็คือพอเราเข้าใจอะนะ มันจะทำให้จากที่มันเคยหนัก จากที่มันรู้สึกว่ามันหาทางออกไม่ได้อะ มันก็จะเริ่มรู้ว่า อ๋อ ที่มันเป็นแบบเนี้ย เพราะอย่างนี้นี่เอง ไม่ว่า ไม่ว่าจะตัดสินใจกลับมาหรือไม่กลับมาที่ความสัมพันธ์นี้นะ แต่มันจะเป็นคนสองคนที่ เห็นภาพ เนี้ยที่ชัดเจนขึ้นมาเหมือนกับว่าถ้าเรานั่งอยู่ใกล้ใช่ไหม มุมมองของเรามันจะแคบมากเลยอะ แต่พอเราถอยห่างออกไปเป็นผู้ชมอะ มันเหมือนกับเราเป็นคนนั่งดูละครอะ มันก็เหมือนกับตาคนนี้ที่ห้อยหัว คือมองจากมุมอื่นที่ไม่ใช่คนที่เป็นคนเล่นละครเองอะ เออ ไม่ใช่ตัวละครหลักอะ แต่เราเป็นผู้ชมอะ ทีนี้พอเราเป็นผู้ชมอะ เราจะเห็นเหตุการณ์จากมุมที่มันแตกต่างไป เพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะปิ๊งเหมือนไอ้ตาคนนี้เห็นปะ มีวงไฟที่หัว เออ มันก็เลยจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยที่มันเคยหนัก หรือว่าที่มันเคยแบกอะ ภาระมันก็จะเบาบางลง ไม่ว่ามันจะเป็นการจบหรือมันไม่จบเนาะ อืม ก็จะเป็นภาพรวมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เอ่อ mood and tone ของความสัมพันธ์เนี้ยนะ ของเพื่อนๆเป็นยังไง แล้วเขาเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวให้ไพ่ Love Oracle นะคะ กวางชอบไพ่เด็กนี้นะ มันกวางชอบตั้งแต่สีสัน ของ เอ่อ ของ ของไพ่แล้วก็ ข้อความข้างใน อ่ะ เพื่อนๆได้ The Snake Competition Enemy Clever Look over your shoulder The other woman อืม ส่วนฝั่งของเขาได้ The Sword and Rose Clarity Truth Revelation Solidar- Solidarity Force Honor Protection Power อืม คือมันเป็นอารมณ์ของคนสองคนนะที่ของเพื่อนๆก็ได้รู้สึกว่า อืม มัน คือ เพื่อนมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วยแบบ การต่อสู้มันเต็มไปด้วย กวางไม่แน่ใจอะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งเพื่อนๆอะมันเต็มไปด้วยคนที่เข้ามามีส่วนร่วมมันเต็มไปด้วยศัตรูมันเต็มไปด้วยแบบคนที่ มันมีการแข่งขันมันมีการต่อสู้อะไรในความสัมพันธ์เนี้ยอืมแล้วก็ส่วนของเขานะเขาได้ clarity truth ใช่ไหมเขารู้สึกว่าเนี่ยเขาเขาแบบพร้อมที่จะยกดาบขึ้นมาแล้วก็แบบ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในโหมดที่ต้องปกป้องตัวเองอะเออเหมือนที่กวางบอกเขาได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าใช่ไหมคือเขารู้สึกว่าเขาต้องลุกขึ้นมายืนหยัดเพื่อปกป้อง ปกป้องความรู้สึกตัวเองหรือว่าปกป้อง อะไรบางอย่างอะที่ที่ ที่มัน power หรือเป็นกำลังของเขาอะเออกวางมีความรู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมาทำให้ตัวเขาแบบ จะต้องแบบดาวน์ลงหรือว่าแบบ ถูกลดทอนคุณค่าลงซึ่งเพื่อนๆก็เหมือนกันก็คือมันเหมือนต่างคนมันเหมือนเป็นคนสองคนที่แบบเออเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถ้ามันไปต่อกันไม่ไหวก็ก็อาจจะต้องพักเบรกกันไปก่อนซึ่งกวางก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะนะว่ามันจะต้องจบแบบจบบริบูรณ์ไปเลยไหมหรือว่าแบบเออมันจะเป็นไงแต่เพียงแต่ว่าในช่วงจังหวะของครึ่งเดือนหลังอะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบต่างคนต่างก็จะกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะแล้วก็อืม มันน่าจะมันน่าจะไม่มีการติดต่อสื่อสารเลย <chuckles> สำสำหรับหน้าไพ่ที่กวางจับขึ้นมานะไม่ได้ทุกคนนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่ Moonology มีอะไรจะแนะนำบ้าง New Romantic Cycle Begins อ๋อเอาสิคือ New Moon in Libra <chuckles> คือ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้นะ อ่ามันเริ่มมีความสดใสแล้วเว้ยโหจากที่อ่านพฤษภแล้วรู้สึกเครียดคือถ้าความสัมพันธ์นี้นะมันกำลังจะจบไปไม่ต้องตกใจไปค่ะเพราะว่าเพื่อนๆได้ New Romantic Cycle Begins คืออะไรที่มันกำลังจบไปอ่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่อ่ะ ความรักใหม่ๆเอ่อความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีอ่ะมันกำลังจะเข้ามาทีนี้ถ้าเพื่อนๆอ่ะปลดปล่อยตัวเองออกไปจากความสัมพันธ์เก่าได้เมื่อไหร่กวางเชื่อว่านี่เอาแค่ชัดเลยครับ New Moon in Libra นะคะ คือไซเคิลใหม่มันจะเริ่มเข้ามาแล้วมันจะมาแบบเป็นตาชั่งด้วยนะตาชั่งที่เท่าเทียมคือ Libra เนี่ยเป็นเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของราศีตรุตรุน <chuckles> ราศีตุลใช่ไหมซึ่งมันจะเป็นเห็นป่ะว่าตาชั่งสองอันเนี้ยมัน balance นะถ้าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมอะความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานะเพื่อนๆเตรียมตัวเกียมตัวเกียมใจรอรับความสัมพันธ์ที่ดีไปได้เลยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเก่าๆหรืออะไรที่มันเคยแบบทำให้เราหนักให้เราเจ็บอะค่ะเราอาจจะต้องยอมที่จะปลดปล่อยมันคือทำความเข้าใจแล้วก็ปล่อยมันไปเพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยนะสิ่งใหม่สิ่งเนี้ยก็จะเข้ามาหาเราไม่ได้ซูมครับซูม <chuckles> ทางไหนวะทางนี้โอเค ไปเราไปต่อแล้วดูซิว่าอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถามหรือว่าสิ่งที่อยากรู้เอาไว้ในใจหนึ่งคำถามนะคะเดี๋ยวกวางจะ มาเปิดไพ่นางฟ้าช่วยหาคำตอบให้เนาะโอเค นึกคำถามไว้ในใจหนึ่งคำถามนะแล้วก็อย่าเก็บไปคิดเป็นจริงเป็นจังนะคะกับคำตอบที่ได้เนาะเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เป็นข้อคิดส่วนการตัดสินใจเพื่อนๆต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะโอเคปะหนึ่ง สองสาม yes โอ้ ไพ่นางฟ้าบอกว่าใช่สิ่งที่คุณคิดอะ แน่นอนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะดูเพื่อ เป็นความกรุบกริบกับหัวอกหัวใจเนาะอย่าไปคิดเป็นจริงเป็นจังแล้วบอกว่าโอ้ให้เลิกแล้วบอกใช่หรือแบบให้เดินหน้าต่อแล้วบอกใช่อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะโอเคเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ deck นี้นะคะกวางก็ชอบอีก deck นึงเหมือนกันคือมันจะเป็น เอ่อ ไพ่ที่แบบว่าบ่งบอกว่าจิตวิญญาณตัวตนลึกๆของเราค่ะ มีอะไรอยากจะสื่อสารกับเราบ้าง เพราะบางครั้งเนาะ เวลาที่มันมีเรื่องราวอะไรที่มันวุ่นวายมากๆในชีวิตเราอะ เราก็ลืมฟังเสียงของตัวเอง ทีนี้เรามาให้ไพ่ช่วยสะท้อนค่ะว่าเสียงในใจของเราอะนะ มีอะไรอยากที่จะสื่อสารกับเราบ้าง Gratitude Rampage List ten things you are thankful for อืม เขาบอกว่า gratitude คืออยากให้เพื่อนๆอะรู้สึก ยินดีแล้วก็ขอบคุณในทุกๆวันนะคะ อยากให้เพื่อนๆ list เอ่อ ลอง ลอง list รายการออกมาซิว่า สิบ อย่างอะที่เพื่อนๆรู้สึกว่า รู้สึกอยากจะขอบคุณอะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราอะมีความฟูในใจอะ กวางอะ ตอนแรกกวางก็ไม่เชื่อกับอะไรแบบนี้นะ คือแต่เรารู้สึกว่า คือแต่กวางเป็นคนชอบลองไง ทีนี้เราก็ลองดูว่าทำไปเรื่อยๆ ทำไปทุกวันน่ะ เฮ้ย แล้วมันรู้สึกดีกับตัวเรามากๆจริงๆ คือใน ในหนึ่งวันน่ะ เราเจอทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย เรื่อง เรื่องแย่ เรื่องแบบอะไรไม่รู้ ขี้หมากาไก่ทีเนี้ย แต่ในทุกๆวันน่ะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆอ่ะ มันจะมีสิ่งที่ เกิดขึ้นเป็นสิ่งดีๆอ่ะ รอบๆตัวเราทุกวันแหละ แต่เพียงแต่ว่าเรามักจะมองข้ามมันไป มันอาจจะเป็นแค่ เนี่ยสมมติอย่างเงี้ย กวางจะมีหินอะไรอย่างเงี้ยวางไว้ที่โต๊ะทำงานใช่ไหม คือเรามองไปอ่ะ คือเรารู้สึกว่าเราชื่นชมมันว่ะ มันสวยอ่ะ มัน มันรู้สึกดี เนี่ยแค่เนี้ยก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะขอบคุณนะ เออ ขอบคุณที่ ที่ที่หินเหล่านี้ที่วางอยู่บนโต๊ะอะ มัน มันทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจ หรือเราขอบคุณ โอกาสดีๆที่เข้ามาทำให้เราได้รู้จักคนนี้ หรือว่าเราขอบคุณแม้กระทั่ง เฮ้ย วันนี้กินอาหารร้านป้าแล้วอร่อยจังเลย อย่างเงี้ย คือเมื่อไหร่ก็ตามอะที่เรารู้สึกขอบคุณ กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในทุกๆวันอะ ถ้าเราหาเรื่องเหล่านั้นได้อะนะ มันจะทำให้เราอะมองเห็นสิ่งต่างๆในที่เกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ ไปในทางที่บวกมากขึ้น เราจะมอง เราจะเห็นจุดดีของสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้น เพราะว่าเมื่อเราเริ่มขอบคุณ นั่นหมายความว่าเราเห็นคุณค่าของสิ่งนั้น เมื่อเราเริ่มขอบคุณ หมายถึงว่าเราเริ่มมองมันในมุมที่ดี หรือว่าอย่างเนี้ย อะ ยกตัวอย่างง่ายๆ หินก้อนเนี้ย ถ้าเพื่อนๆมองอะ จริงๆแล้วอะ มันมีรอยแตกนะ แต่ถ้าเกิดว่ากวางบอกว่า โอ้โห หินก้อนเนี้ย แม่งแตกว่ะ เนี่ยแสดงว่าเราไปมองแต่จุดด้อยของมัน เราก็จะไม่ชื่นชมมัน เราจะไม่รู้สึกขอบคุณมัน แต่ถ้าบอกว่า เออ ต่อให้มันแตกอะ แต่มัน แต่มันกลมกลึงสวยงาม มันแบบ มันนวลเนียนมากเลยนะ เนี่ย คือ มันเป็นเหมือนชีวิตของเราอะ คือมัน มันไม่มีอะไรที่ ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แย่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถามว่าเราจะทำยังไงให้เรามีความสุขมากขึ้น อืม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอะ เตรียมรับกับ ถ้าเราอยากจะเป็น เราอยากจะได้ ความสัมพันธ์ที่ดีใหม่ๆอะ เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้เป็นพลังงานบวกๆนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภประจำครึ่งเดือนหลังเนาะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ที่จะดูเป็น ดีเทล หรือว่ารายละเอียดที่เป็นคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่คลิปประจำเดือนเนาะ กวางจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ description ใต้ คลิปนี้นะคะ ก็สามารถไปเลือกชมเลือกดูกันได้ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับพลังงานดีๆจากการอ่านไพ่ของกวางในวันนี้สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ